ไปงวดวันที่16นี่ คือบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อ
แยกเอาเลยแม่นบ่
แม่นเลขชุดบนนี่ก็ มี6คู่
จ้า
ชุดล่างนี่ก็มี6คู่คือกัน
จ้าเนาะโทรหาบ่ติดเนาะงึดหลาย
ครับครับครับ
จ้างวดว่างหันได้ทั้งบนทั้งล่างเลยติ อ๋อ
แม่น
เอ้ยจะแม่นคักเนาะผัดคาดสิได้ก็จั่งซี้ล่ะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างแบบนี้
ติดต่อบ่ได้เอ้าสู่ต่อเอางวดวันที่1วันที่16สิงหาจ้ะอ๋อ
พร้อมแล้วเนาะ
จ้าจ้า
วิ่งบนเด้อสาวบ้านนา
จ้าวิ่งบน
5 กับ 6
5กับ6
จับคู่ก็คือ53
53
63
63
73
73
52
52
43
43
83
83
นี่แหละสุดบน
อันนี้ชุดบนจ้า
สุดล่างเด้อบัดนี้
จ้า
สุดล่างคือวิ่ง1 กับ 2
วิ่งไปที่1กับ2จ้า
จับคู่กับ51
51
31
31
71
71
72
72
52
52
92
92
ครับ6คู่คือกันนี่แหละ
จ้าแยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างกลับไว้น้ำเป็นบ่อ
ครับครับครับบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
จ้า
เลขล่างนั่น1 กับ 2นี่ ปั้นไหนเลยอยู่หลักหน่วยเด้อสาวกันนะ
อืมคือปักหลักหน่วย
สายวิ่งสายลูดสายวิ่งสายลูดบ่ต้องลืม
จ้า จ้า อืม อยู่
อยู่หลักหน่วยเลยถ้า เลขตัวใดมาล่าง ของปอทั้งหลายก็ให้จับเสียบใส่นี่แหละ1กับ เสียบใส่1 กับ 2เลย
จ้า
อยู่หลักหน่วย
จ้าจ้าออ มีเลขสามตัวบ่อบนน่ะ
เลข3ตัวกับบ่ทันได้ คำนวณซ้ำมียุ่นแล้วบ่ทันได้คำนวณเบิ่งเอา 2ตัวไปก่อนก็ได้
อืม จ้าอันเลขดับมีบ่ล่ะอ๋อเลขดับล่างตรงๆอ่ะ
มีรับดับล่างตรงๆ
นี่ละล้ออันนี้ล่ะล้อเลขดับเนี่ยล่ะล้อคักอ๋อเอ้ยจ้า <laughs> ค่ะ
ไอ้คือว่าปีหนึ่งมันคือว่ามันสิ หลุดไป งวดหนึ่งหรือ2งวดเท่านั้นแหละ
จ้า
ว่างั้นมันก็หลุดไปแล้ววัง 21 ปีวัง
21 แม่นจ้าบัดจ้า
เอา59
59
62
62
75
75
88
88
91
91
04
04
17
17
20
20
33
33
ครับเก้าคู่เก้าหางนี่แหละคือดับราง
จ้า ดับล่าง
คือดับรางตรงๆ
จ้าตัวกลับมาได้เนาะ
เป็นไดน้ำท่าทั้งฝุ่น
น้ำหลายหลายอทั้งบ้านเนี่ยน้ำไหล
ที่ตกหมดมือมื้อนี้ก็บ่พอสิเป็นหยังย้อน
แม่นบ่มีน้ำเลยบ่จ้า
ตกซุมื้อ
เอา
อังบ่ทันได้ทั่วฮอดไร่นาเอ้ยบ่ได้หว่านปุ๋ยเป็น
อย่าว่าเถาะ
บ่มีเด้สาวบ้านนะ
บ้านสาวบ้านนาคือหลายคักแท้
แต่เดียวแต่มีแต่อ้อมๆไปบ่นี่ดอก
โอ้ ติ
เขามีน้ำมีท่าแต่ว่าแถวนี้มันกันบ่มีตกอยู่ตกน้ำเขาตกทางบ่พอสิฮ้อง
เอาบัดนี้หน้างะข้าวงามบ่
เขาก็จะงามอยู่แล้วงามอยู่แล้ว
งามแบบบ่มีน้ำ
ทางบ่มีน้ำ
โอ้
จังได๋เป็นจังซั่น
ยเนาะ จ้ะ
โอ้
เอาบัดนี้นี่ก็สิรอโค้งสุดท้ายเนาะอ
ครับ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 
จ้ะแต่ว่าถ้าแม่น FC โทรไปก็ตามเบอร์โทรเก่าล่ะเนาะ 0937812564 เบอร์เดิมเนาะ
ครับเบอร์เดิมนี่แหละ
จ้ะจ้ะสามารถโทรติดตามได้ตามช่องทางนี้ล่ะรอโค้งสุดท้ายคือเก่าจังใดก็มอๆมื้อเนาะอเดี๋ยวสิโทรหาเด้อ
มอมือจังโทรมาเด้อ
โอเคจ้ะโอเคขอบคุณหลายๆจ้ะ
แต่ ว่าเด็ก1กับ2นั่นเน้นให้อยู่ล่างเลยหลักหน่วยเลย
จ้ะอ อืมค่ะโอเคโอเคตามนั้นเนาะ
ตามนี้เนาะสาวกันนะเนาะ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆอรักษาสุขภาพ
ครับสวัสดีครับ
จ้า ค่ะเดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขของอยางสีให้ฟังอีกเที่ยหนึ่งเด้อค่ะ สำหรับตัวเลขอยางสีงวดวังหันบ่ได้ลงเพราะว่าติดต่อกันบ่ได้พี่น้อง โทรศัพท์ติดต่อกันบ่ได้เพิ่งติดต่อกันได้ค่ะเพิ่งได้หยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนงวดวังหันแตกบนแตกล่างพี่น้องเอ้ยเสียดายหลายเอางวดนี้สู่ต่อจ้ะเพิ่นให้มาแล้วในงวดวันที่16สิงหาคม67งวดนี้เพิ่นแยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อพี่น้อง บนนี่วิ่งเนาะค่ะฟันไปที่5กับ6จ้า จับให้53 63 73 52 43แล้วก็83จ้า ไปกลับนำเด้อบนจ้ะแต่เลขล่างเนาะค่ะล่างเพิ่นให้วิ่ง1กับ2เพิ่นปักหลักให้หลักหน่วยพี่น้อง1กับ2นี่จังใดก็มาหลักหน่วย มี51 31 71 72 52และ92จ้า แยกบนแยกล่างเอาเด้อพี่น้องจ้า เล่นง่ายจ้ะเพราะว่าแยกบนแยกล่างเนาะ คลิปนี้ฟังให้จบเด้อค่ะเพราะมีเลขล่างเนาะค่ะดับล่างตรงๆตัวเลขดับล่างตรงๆตัวกลับสามารถ ฟังให้จบจ้าพี่น้องจะได้เข้าใจเนาะอันนี้เป็นชุดเลขดับจากเขียนกำกับไว้พร้อมว่าเลขดับล่างตรงๆจากอยางสีเนาะค่ะ9หางพี่น้อง59 62 75 88 91 04 17 20แล้วก็33จ้ะ ชุดนี้เป็นเลขดับล่างเนาะค่ะดับล่างตรงๆ9ชุด ตัวกลับสามารถมาได้เนาะค่ะจากอยางสีผู้ใดเนาะค่ะฟังบ่เข้าใจก็สามารถโทรไปหาทั้งอยางจีได้ที่ 0937812564 0937812564 สามารถโทรหาอยางจีได้โดยตรงจ้า มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องจ๋าเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะ งวดวางหันของเพิ่นแตกบนแตกล่างพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยย้อนว่าติดต่อเพิ่นบ่ได้ก็เลยบ่ได้คุยกันจ้ะ เอาบ่เป็นหยังค่ะสู้ต่อเนาะเลือดนักสู้จ้ะผู้ใดโศกผู้ใดมันก็ดีในใจนำผู้ใดบ่โศกบ่มันก็สู้ต่อ เนาะค่ะ ลูกกลมๆหมุนอยู่กองฉลากเนาะค่ะจังใดก็นั่นล่ะค่ะทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงจ้ะ เอาในงวดนี้ในงวดวันที่16สิงหาคม2567สาวนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่ขู่สู่คนเฮงปังดังรวยสู่ขู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ฝากแค่ไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าอย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นน้ำจากคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ